เราจะดูดวงกันค่ะทุกคน นี่จะเป็นการดูดวงแบบเปิดเผยให้ประชาชีได้รู้ว่าดวงดิฉันเป็นยังไง
อืม เออ
คือจริงๆแล้วตอนแรกเทปเนี้ยจะต้องเป็นเทปที่คุณฤทธิ์กาชัยเขาจะมานะคะ แล้วเขาก็
อืมเขาเท
เขาเทเริ่มต้นจากเรื่องของสามีก่อนเลยว่ายังไงดี
ต้องถามก่อนเคยอกหักไหม
อ๋อ ก็มีบ้างค่ะ มีบ้าง
รู้ว่า
คู่ของคุณเนี่ยจุกจิกขี้บ่นขี้หึง
จะ
ค่ะ เขาพูดมากแหละค่ะ
เป็นเพื่อนร่วมชั้นร่วมโรงเรียนอะไรด้วยกันมาก็ได้การเงินก็ช่วงนี้หมุนเหนื่อยหน่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขนลุก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Piglet and Twins วันนี้นะคะเรามาแนวใส
มาแนวใสคือจริงๆแล้วตอนแรกเทปเนี้ยจะต้องเป็นเทปที่คุณฤทธิ์กาชัยเขาจะมานะคะ แล้วเขาก็
อืมเขาเท
เขาเทเพราะว่าเขาเหมือนเขาง่วงมาก เพราะว่าเมื่อคืนเขากินแอลกอฮอล์เยอะไปหน่อยใช่แล้วเขาก็ลืม
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าอ้าวหรอวันนี้ถ่ายหรอทั้งนั้นที่เราก็บอกแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็รับปากแล้วด้วย เราก็เลยแบบก็ต้องด้นสดเอาเนอะเทปนี้ว่าเราจะทำอะไรดี เราก็เลยคิดขึ้นมาค่ะว่าเราจะดูดวงกันค่ะทุกคน
อืม
นี่จะเป็นการดูดวงแบบเปิดเผยให้ประชาชีได้รู้ว่าดวงดิฉันเป็นยังไง
อืม เออ
แล้วฉันก็เรื่องมีเรื่องที่จะถามเยอะมากเลยนะ เริ่มต้นจากเรื่องของสามีก่อนเลยว่ายังไงดีก่อนยังไง
จริงๆจริงๆพี่ฤทธิ์ก็เป็นคนที่ดูดวงเยอะมากเดือนเนี้ยพี่ฤทธิ์ดูดวงไปแล้วเนี่ย
น่าจะสักสามรอบได้แล้วนะ
สามสามรอบอ่ะคือเฉลี่ยแล้วคือดูดวงอาทิตย์ละครั้ง
เขาน่าจะเดือนละครั้ง
คนหาอะไรวะบ้าปะเนี่ยคือแบบงงเดี๋ยวเราจะมาดูดวงกันนะคะดูดวงแบบสดๆขำๆคือว่าแจมอะไปเจอเว็บไซต์แบบดูดวงออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็จะมีเหมือนเป็นโทรผ่าน
อ๋อ
call center แล้วจะมีรหัสหมอดูอะ
อืม
ให้เราเลือกจิ้มเว้ยอยากรู้ว่าว่าเป็นอย่างนี้มันจะแม่นไหม
มันจะแม่นหรือเปล่า
มันจะแตกต่างจากเหมือนการดูดวงแบบ face to face อย่างเงี้ยเออ
เออแต่คือเขาบอกว่าบางคนนะคือแค่โทรแบบเหมือนโทรคุยก็คือแม่นมากแต่ก็ไม่รู้ว่าอุปทานเองหรือเปล่าคิดเองหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เออ อืมเอามาให้เนยเป็นคนดูดวงนะคะอ่ะ
อาจจะไม่ดูเหรอ
ไม่ดู
เอาไม่มีสิ่งที่จะถามเหรอ
ไม่มี
ว่าคนนี้ใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรถ้าเราถามแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่ขึ้นมามันไม่ได้ไงเออไม่ได้
<laughs> ใจมันอยากจะให้ว่าใช่อ่ะ
คือการดูดวงอ่ะก็คือว่าเราต้องมีในใจเราต้องหาคนที่เขาสอดคล้องกับเราหมอดูคนไหนพูดแล้วเข้าหูคือคนนั้นน่ะแม่นถ้าพูดแล้วไม่เข้าหูแปลว่าไม่แม่น
อืม
<laughs> มันมีแบบ
เลือกคนไหนดีอ่ะ
โทรคุยเดี๋ยวนี้แล้วมันก็จะมีแบบว่าบอกว่าติดสายอยู่พักสายอยู่เนี่ยอันนี้สายไม่ว่างสายไม่ว่างเนี่ยอยู่ระหว่างการพักสายเนี่ยต้องเป็นอันที่เป็นเหมือนสีเขียวอ่ะ
ยัง อ๋ออันที่เป็นสีสายว่าอ่ะอันนี้แล้วกันแล้วกัน
อืมอ่ะดู
โทรคุยเดี๋ยวกดงี้เลยเหรอ
อ่ะโทรดิ
อ่ะคอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าแจ้งวันเดือนปีเกิดได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเกิดวันที่สิบเดือนธันวาสองห้าสามสองค่ะ
ช่วงเวลา
จำเวลาไม่ได้ค่ะ
อาจารย์ตีว่าไม่เกินเที่ยงคืนแล้วกัน
ค่ะ
วันที่สิบธันวาเขาบอกว่าเป็นวันอาทิตย์เดือนหนึ่งปีนี้เป็นปีมะเสง
ค่ะ
สถานภาพไม่ทราบแต่งงานหรือยัง
จดทะเบียนสมรสเฉยๆอะค่ะ
อ่าอันนี้ก็ถือว่ามีแล้วมีคู่แล้วหกหกเป็นเจ็ดโอ้โหคุณนี่ขยันมากเลยต้องถามก่อนเคยอกหักไหม
อ๋อ ก็มีบ้างค่ะ มีบ้าง
เออสาเหตุที่ถามตรงนี้เลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันมีดาวคู่พลัดพรากแสดงว่าดวงแบบนี้ต้องเคยผิ หวังอกหักในเรื่องของความรักอะไรเงี้ยเจ็ดสองสิบสี่สิบห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสถานการณ์ของคุณตอนนี้เป็นคนที่มีเชื่อมั่นตัวเองสูงเป็นคนที่มีความขยันต้องบอกขยันมากอย่างชนิดว่าหยุดนิ่งไม่ได้อะต้องถามก่อนตอนนี้มีทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือต่างถิ่นอะไรไหม
ยังไม่มีนะคะ
เพราะว่าในดวงของคุณเนี่ยมันไปโยงคำว่าสุภาสุภาแสดงว่างานของคุณอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเกี่ยวข้องทำงานร่วมกันกับแฟนอะไรไหม
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
อืมต่อไปอนาคตมีสิทธินะ
อืม แบบทำกาแฟแล้วจะดีอย่างเงี้ยเหรอคะ
เพราะว่าเพราะว่าตำแหน่งคู่ของคุณมันไปโยงถึงกัมมะด้วยกัมมะก็คือคู่มักเกี่ยวพันในสถานที่ทำงานเดียวกันโคงานกันเคยเป็นเพื่อนร่วมชั้นร่วมโรงเรียนอะไรด้วยกันมาก็ได้ที่ตอนนี้อาจารย์ว่าคุณเนี่ยไม่ค่อยสบายใจอาจจะเรื่องที่อยู่ที่อาศัยหงุดหงิดใจเรื่องญาติพี่น้องท้องเดียวกันก็ได้มีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยไข้ไม่สบายตั้งแต่สิบธันวาปีที่แล้วอันนี้มีผลถึงสิบธันวาปีนี้
อยากรู้อะค่ะว่าแบบเนื้อคู่จะหน้าตาเป็นยังไงคะ
ไม่ค่อยสบาย เนื้อคู่ของคุณมีคู่อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่แบบอยากรู้ว่า
คู่ของคุณเนี่ยจุกจิกขี้บ่นขี้หึง
จะ
ค่ะเขาพูดมากเลยค่ะ
เพราะว่าคู่เป็นดาวเสาร์ไงดาวเสาร์มักจะจุกจิกจู้จี้การเงินก็ช่วงนี้หมุนเหนื่อยหน่อยนะ
ค่ะค่ะค่ะ
เออจริงๆแล้วการงานของคุณตกมูลละนะแปลว่ามั่นคงอ่าจังหวะนี้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นหนึ่งมีญาติเจ็บป่วยไข้ไม่สบายไหมหรือเราเป็นลูกน้องเรามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายไหมนะคะระวังคำพูดให้มากๆช่วงนี้พูดจาอะไรแล้วไม่เข้าหูใครสังเกตตัวเองไหม
ค่ะ
อ่า ปกติคุณเป็นคนพูดจาดีนะแต่ปีนี้ทักษาจรมาเป็นกาลีพูดจาอะไรแล้วอาจจะไม่เข้าหูใครรวมทั้งมีลูกน้องก็ไม่เข้าหูลูกน้อง
ขนลุก ขนลุก การเงินกูมีปัญหาแล้ว
เขาเก่งนะเขาพูดแบบไม่มีให้ช่องไฟให้เรา
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็คือแล้วแต่
แล้วแต่ดุลพินิจนะ
เออ จะบอกเลยว่าการเงินคุณมีปัญหา ถ้าคุณยังโทรแบบนี้อยู่
เราจะเลยจำเป็นจะต้องกดตัดสายไปนะคะ
พูดแบบกลางๆสวยๆ เราอาจจะเป็นคนมีอคติในเรื่องนี้ก็ได้ อันนี้ก็ขำๆนะคะ
เออ เออขำๆ
เออ
วันหลังเราต้องไปดูจริงจังแล้วไหม
อืม ปกติเป็นคนชอบดูดวงหรือเปล่า
ไม่ดูปกติไม่ค่อยดู
ปกติเราเป็นคนไม่ดูดวงเลย
เออแบบน้อยมากมีแต่แบบคุณฤทธิ์กาชัยเขาเอาดวงดิฉันไปดูอะไรอย่างงี้ล่าสุดสินแสบอกว่า
เขาบอกว่าอะไร บอกว่า
นี่ถ้าเมียลือนี่นะเป็นผู้ชายนะบอกได้เลยว่า ซี พี เจ้าสัวแน่นอนโอ้โหเสียอย่างเดียว
เป็นผู้หญิง
เมียลือเป็นผู้หญิง
อ่ะ
ไอ้นี่จะไปศัลยกรรมแล้วนะฉันจะต้องแปลงเพศแล้วนะจุดเนี้ย
เออ เออ
ถ้าฉันแปลงเพศเป็นผู้ชายฉันเป็นเจ้าสัวก็โอเคนะอยากรู้จังเลยว่าอะไรการันตีได้เนี่ย
เออ เริ่มต้น เริ่มต้นจากการเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมก่อน
ใช่นี่คิดแล้วเดี๋ยวต้องแต่งตัวลุคให้มัน boy boy กว่านี้แล้วดูดิถ้าเกิด boy อย่างนี้นะแล้วงานเข้านะ
ถ้า ถ้า เออ
คุยกับพี่ฤทธิ์เลยนะว่า แม่ดีไหมเธอ เจ้าสัวเลยนะเว้ยเดี๋ยวเลี้ยงไม่ต้องลาไม่ต้องบินแล้วลาออกลาออก
เออ เจ้าสัว เออไม่ต้องบินเออ
แต่ฉันเนี่ยจะเลี้ยงเอง
เจ้าสัวก็มา
เท่าที่ฟังมาเทคนิคของหมอดูอันนี้เป็นไง
หนูว่า
กวานไปสมหมดทุกอย่าง
หนูว่าเขาถามเยอะคือเรื่องของเรื่องคือพี่ฤทธิ์เทไงเราก็เลยไม่มีอะไรทำเราก็ต้องมานั่งดูดวงเนี่ย
อย่าดูดวง ถ้ามีปัญหาทุกข์ใจนะไปคุยกับเพื่อนไปคุยกับพ่อไปคุยกับแม่ดีกว่า
ไม่เราก็จะบอกถ้าเกิดใครมีดวงดูดวงแบบออนไลน์ที่ตัวเองคิดว่ามันแม่นจริงอะบอกเดี๋ยวจะเอาไปเออเดี๋ยวจะลองดูว่าจริงกับเปล่าอันนี้คือเทคนิคพูดไม่หยุดก็คือกินตังค์ฉันไปแล้วหนึ่งดีนะเป็นโทรศัพท์แจมอะ
แม่นจริงๆป่ะ ต้องเอาอย่างนั้น เออ
<laughs> ไม่ใช่โทรศัพท์เรา
เรานี่ไม่ได้ฟังที่เขาพูดเลยนะเราแบบ สี่นาที ห้านาทีแล้วเฮ้ย นึกว่าอยู่ต่างประเทศ
เออจริง
จบนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะใครชอบดูดวงเจ้าไหนอะไรยังไง
ที่ไหนแม่นบอก
คอมเมนต์มาได้เพราะว่าเราไม่ได้ดูเดี๋ยวเราจะเอาไปบอกคุณฤทธิ์กาชัยนะคะ
ใช่
เออส่วน
เขาเป็นนักดูดวงที่หนึ่ง
เออส่วนวันนี้ก็ขำๆนะคะเพราะว่าเรามีคอนเทนต์ที่ตั้งใจทำแต่เราโดนเท
ใช่เราก็เลยไม่มีอะไรทำนะคะทุกคนอย่าคิดมากนะ
เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เออ
ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะคะก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปในครั้งต่อๆไปนะคะวันนี้เราสองคนไปแล้วค่ะ
หนูเคยแบบไปกับพี่ฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนอะคือเอาจริงป้าคือเดินก้าวเข้าไปหาเขาอะเราไม่ต้องพูดแอะปากอะไรสักนิดนึงเลยอะคือไม่ถามว่าเดือนปีเกิดหรืออะไรแทบจะไม่ทำอะไรเลยอะเขารู้เขาทักได้เลยอะว่าเหมือนแบบเราเป็นยังไงยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันจะตรงแบบเป็นเฉพาะเจาะจงเรื่องที่แบบเจาะจงมากอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเรารู้สึกว่า
อันนั้นอะเออขนลุกเลย
มีเกณฑ์ล้มป่วยไม่ต้นเดือนก็เป็นกลางเดือนไม่กลางเดือนก็เป็นปลายเดือนสรุปในสามสิบวันมันต้องมีสักวันหนึ่งที่มึงป่วยไงมันไม่ใช่เออ
เอออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบไม่สบายใจ
ทะเลาะกับผู้ใหญ่ไม่สบายใจทุกคนมีเรื่องไม่สบายใจ
ใช่มันก็มีตลอดแหละ
ทุกวันเออถ้าสมมติบอกว่าเออเธอหงุดหงิดหนวดแฟนเธอใช่ไหมอย่างเงี้ยอ่ะกูเชื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ่าอาจจะใช่รู้ได้ไงว่าแฟนฉันมีหนวด
อ้าวแฟนเธอนอนกลนบ่อยใช่ไหมอ่า
อ่า
เชื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถูก